บักฮุงบักกล้วยเต้นว่ะ
อืม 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 ยังไงยังไง
ยังไง
ยังไง
วันนี้ปีที่สามแล้วนะครับ เราจะมาที่ไหนนะ น้องแก้มหอม
น้ำตกเขาสอยดาว
น้ำตกเขาสนามจังหวัด
จังหวัดอะไรก็ไม่รู้
จันทบุรี <laughs> นะครับ ตอนนี้เราก็ ชาวแคมป์ก็เริ่มทยอยมา วันนี้วันที่สิบ ธันวานะครับ ตอนนี้ยังเลือกสถานที่อยู่ ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ เรามา นี่ทีมงานเดิมครับ เป็นไงนะครับตอนนี้กำลังเลือกสถานที่กันอยู่ มาที่นี่เราก็เลือกสถานที่ได้เลยนะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเก็บ ค่าธรรมเนียมก็ ประมาณทุ่มหนึ่งโอ้ยเดินชนกล้องอีก เอาตรงไหนจ๊ะ
นี่แหละ ตรงนี้จ้ะตรงนี้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้นะครับ
พนักงานยกของของเรา
นี่นะครับ เอาเราเริ่มเก็บเฮ้ยเริ่มไปขนของกันดีกว่าเนาะตรงนี้ขนมาวางก่อนนะครับ นี่ครับผู้อำนวยการ
ตรงนี้ คนที่
อันนี้ผู้จัดการ
อุ้ยเยอะมีแต่คน
ผู้อำนวยการผู้จัดการ
ใช่
ผบ
พบพบทบ
ขนของกัน
นะครับเราก็มาตั้งแต่เช้าครับเมื่อคืนก็ไม่ได้หลับได้นอน ตาจะโบแล้วครับนี่
คน
นะครับเข็นของขนของกัน
หมีแพนด้า
เห็นของคนเหรอ
อีกแล้ว
ป้านาง
ขนของกันมา
ป้านางไม่ได้มา
ประมาณแปดสิบเมตร
มาวันเกิดหนูไงป้านางก็ เก็บวันหยุดมางานวันเกิดแก้มหอมไงคะ อุ้ย ว่างเก็บขึ้นลูกเก็บขึ้นอย่าให้หายลูกแล้วไป
แบกกันอีกแล้วแบกทุกปี
นี่คือถัง เออ
อันนี้เต็นท์ใหม่นะครับเต็นท์คาเมลคาเมล
มีบากันเบาๆ เข้มข้นอีกเข้มข้นประมาณทุ่มสองทุ่มไปเข้มข้นนะ
เต็นท์อูฐ อุ้ย เจ้าเจ้าจะนอนตรงไหนจะกางให้เอาตรงไหนชี้จุด ตรงนี้ใช่ไหม
เออพี่
อ่า
พี่ต่อจากไอ้กุ้ย
อ่า หยุดบ้างอะไรบ้างนะครับโอ้ เต็นท์คาแมวคาแมว
ไอ้ไอ้กุ้ย
ทำอะไรคะเนี่ยคุณ
กางเต็นท์ กางเต็นท์นะจ๊ะวันนี้เราเป็น camping มือใหม่
มือใหม่หัดแคมป์
ปีละครั้ง
มือใหม่หัดแคมป์นะคะทุกคน กำลังใจก็ดีดีนะคะลูกชายเขาอะ ลูกชายเดินตามพ่อนะคะเย็นขนาดแล้ว
เย็นเย็นหนาวอ่ะ
พ่ออยู่ไหนลูกชายก็ตามไปนะคะ นี่ไง
โอเค แข็งแรงครับไม่มีลม
โอเคเนาะ อันนี้ก็คือว่าเต็นท์นี้ซื้อมาเท่าไหร่นะคะ
ร้อนไหม พันเก้า
พันเก้าร้อยใช่ไหม
ใช่ พันเก้าร้อยบาท
อ่าดีมากดีมากของจริงดีมาก ดีมากคือ คนที่หัด มา
ที่ว่าไอ้สีส้ม ซื้อรอผู้สั่งได้
นะ เป็นปีแรกที่มากางเต็นท์ เป็นเกียรติกับตัวเองมากเลย
สนุกอีกแบบใช่ไหม
เออ จริงนะเนี่ย
มันก็มีความสุขอีกแบบ
เป็น feel ที่แบบว่าเอ้ยมันก็ดีนะ
ประกอบได้มันก็สนุกไง
โอ้
เหมือนต่อเลโก้
มันเป็น feel ที่แบบเออมันดี <laughs> เราทำได้เราเก่ง ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครอบครัวของเราก็ทริปสอยดาวนะคะปีสองพันยี่สิบสองอากาศไม่หนาวเลย <laughs> ตอนนี้หนุ่มๆกำลังกางเต็นท์กันอยู่นะจ๊ะ
สั่นนะครับ
หนุ่มๆกางเต็นท์กันอยู่ นี่ไง ก็เป็นที่สำเร็จนะคะในการกางเต็นท์ ออกมาสวยงามมาก ทำอะไรอะลูก
ปรับ ร้อยไม่ต้องใช้ค้อน
เรียบร้อย
หายไปเลยตัวหนึ่ง
เรียบร้อยไปส่องเต็นท์นะจ๊ะทุกคน
ซื้อน้ำแข็งนะครับผม
อันนี้ก็คุณพี่ราตรีก็คอยเสิร์ฟ
ดูแลร้านไม่
เครื่องดื่มนะคะ
ดูแล วี ไอ พี ก่อน วี ไอ พี ดูแล วี ไอ พี
อันนี้แผนกเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
เชฟเชฟตัวจริงอันนู้นแผนกห้องครัว อันนี้คือเครื่องดื่มนะคะ
ซื้อของไปแล้ว อันนี้มันน้องก็
อ่า ปีนี้ธาราเทพน่ารักมาก ขยัน ช่วยขนของถือของ หล่อจุ้งเบย อ้าวซื้อน้ำแข็งให้คุณแม่น่ารักที่สุด
อะไรครับลูกโอเคจ้าป้านายจัดการเอง
ชีวิตตายเจ้านอนตรงไหน
หืม วางเลยป้านอนตรงไหนก็ได้ อันนี้คือภาพรวม บรรยากาศที่เขาสอยดาว
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้เสียบลงข้างล่าง
ใช่เขาปักข้างบนอย่างเดียวเขาก็ทำไว้
แต่อันนี้ช่วยยึดอีกทีนึงเหรอลูก
ครับแล้วตัวนี้คือตัวตึง ส่วนนี้คือแค่ค้ำให้มัน
มันได้ที่ผมบอกแล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือเหมือนย้ายบ้านเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าแคมปิ้งนี้ยิ่งใหญ่มากสำหรับทริปของเรา ทริปสอยดาวสองพันยี่สิบสอง
ธารเทพไปไหนธาร พ่อจอยธารเทพไปใส่
ทลาเทพลงน้ำไปแล้วค่ะ พร้อมกับน้องหอม ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อากาศสอยดาว ร้อนจ้า
จะลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอุณหภูมิ
แต่ก็มีความสุขนะอยู่กับครอบครัวเนาะคุณพี่ราตรีเนาะ
ค่ะ
อ่า นี่ไงคุณพี่ราตรีก็ให้กำลังใจน้องๆกลางเต็นท์ลูกๆหลานๆนะคะ เนี่ยจ้ะ หน่อยนะ อันนี้สวยแล้วก็ทำอาหารอร่อยนะจ๊ะ บอกเลย ไม่มีเขาเราก็ไม่มีกินนะคะ
น้องปูมน้องปู เดี๋ยวจำจำชื่อร้านไม่ค่อยได้ค่ะ เด็กๆมากินปลาหมึกสดๆร้อนๆเลยลูกแล้ว
ตอนเกิดที่ภูมิมาแหละ
ชื่นใจ
ที่นี่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีสกราวออนทัวร์แล้วนะจ๊ะโอ้ย บรรยากาศปีนี้ไม่หนาวนะจ๊ะไม่หนาว โอ้โหวันนี้นะครับ ที่เขาสอยดาวจันทบุรีกับสกราวออนทัวร์นะครับจุกว้าว
จะเอาแบบ
อาหารที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ส้วมตำ
ตำบักฮุงจ้า
ส้มตำตำบักฮุงบุละหง
ตำบักป่วยเต้เจ้า
โอ้ยเหนือก็มาเนาะอย่างวะ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยว
ตำบักฮุงเด้อพี่น้องเอ้ยกันนครพนม
ป่าตายป่าตาตาย
นครพนม
ป่าตาตาย
บอก
เล็กตายเล็กตาย
ตายนี่บอกอย่างดีเลยบอกว่าไหนเลยแหม
ต้มตำ
ส้มตำ สั้นๆเลย
ทำอะไรครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด
จ้า
จิ้มได้ได้หลายๆอย่าง บรรยากาศเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เต็นท์มุ้งทุกๆปีเราก็จะมาบรรยากาศ camping ที่ เขาสอยดาวอันนี้เต็นท์ก็ซื้อเพิ่มมา ตัวนี้นะครับซื้อเพิ่มมานะครับอันนั้นก็เป็นเต็นท์เช่าเหมือนเดิมวันนี้สมาชิกเราก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนเหมือนเดิม สนุกสนานที่นี่เขาสอยดาวเด้อ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ ชาวแคมป์ทั้งหลายนะครับวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ สิบธันวาวันรัฐธรรมนูญนะครับไฟ แอล อี ดี ไฟกิ่งไฟประดับตามเต็นท์นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับนี่แล้วก็ใส่ถ่าน เอ เอ สามก้อน เรามาประดับสร้างบรรยากาศในการ camping นะครับ <laughs> เราใส่เนี่ยนะครับซื้อถ่านใส่แล้วก็ เปิดดู
ถูกแล้วลูกใส่ถาดสิครับลูกเดี๋ยวถาดถาดเป็นเนื้อสดใช่ไหมอ่ะเนื้อเลยอ่ะ
เอา นี่ครับ
นี่ครับแป๊บนึง
ก็ได้ประมาณนี้พอดีมันยังกลางวันอยู่เนาะเดี๋ยวมืดๆค่อยมาดูว่ามันสว่างดีแค่ไหน
ครับผมเจอแล้วครับลูก
นี่เด้อ
ออมทรัพย์แม่รังรัก
เป็นไฟ
โต๊ะไฟเกลือ
แขวนเป็นไฟแขวน แอล อี ดี
อีกกับข้าวอีก
นี่ครับ สั่งมาจาก Shopee เหมือนกัน นี่ครับ แล้วก็ชาร์จไฟมาก่อน มากระดุงกระดิ่งครับให้สร้างบรรยากาศในการ camping
ของมะนาวอีกสอง
นี่เป็นดิสโก้อีกตึ๊ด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 หรือเป็นธรรมดาแล้วก็ปิด โอเค
อืม
ชาวแคมป์ต้องมีไว้หน่อยไม่เสียหายนะจ๊ะ
สองลูกเลยที่สอง
เสือร้องไห้ด้วย
ใช่
เออ เนี่ยน้องภูชิมหน่อยดิ
กินค่ะ
อร่อยไหม
อ่า
อ่า
ชิ้นนี้ดีกว่า
เดี๋ยวลองดูนะครับน้องภูจะชิม เสือห้องไห้ บาป ยังไง
จวดผมบอกจวด
จวดเลยนะภู
ปวดมึงกินปวดมึงซิมเลยเสือปู โอ้เนื้อเลยเหรอเนี่ยเสือร้องไห้
มีกุ้งด้วยเหรอจ๊ะเดี๋ยวขอดูหน่อยจ้าขอดูกุ้งหน่อย
ไม่ต้อง มันย่างได้ปุ้ยแต่ว่าเราไม่ได้
โอ้
ให้เปลือกมันสวยอยู่แล้วแหละ
หากุ้งมาอีกนะครับนี่ก็ประมาณสามกิโล โอ้กับข้าวเยอะจังเลยวันนี้ เด็กๆยังเล่นน้ำอยู่เลยยังไม่มากัน อันนี้ต้มต้มไส้ตันใช่ไหมครับ ไส้ตันเราก็จะมาต้มเพื่อจะทำเมนูอะไรครับ
ยำ ยำไส้ตัน
อ๋อต้มไปเรื่อยๆเนาะแล้วค่อยมายำนะครับนี่ ไส้ตันแท้ๆนะครับนี่ โอ
เขาเปิดแล้วปิด
้ย
เออไล่ไปลูกไล่
บรรยากาศนะครับแต่เสียดาย น่าจะหนาวสัก หน่อยเนาะปีนี้รู้สึกจะร้อนหน่อยนะครับก็เลย
ยังยังยังน่า น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งอากาศจะออกมาแล้ว
อืมอากาศอากาศฟิลฟิลฟินฟินเฟอร์เฟอร์เวอร์เวอร์นะเด็กๆก็มาเล่นน้ำกัน ขึ้นได้แล้วลูก เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำกินข้าวห้าโมงเย็นละ เออ เอา สามสี่มาเลย เอาล่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ส้มต
ส้มต
ตาม
ำ
ำ
อี
ปูปลาร้านะจ๊ะ
เห็นเตาถ่านนั่งนั่งนั่งเดือดเร็วกว่าเตาแก๊สอีกเตาแก๊สแม่งบ่เดือดเรือ
เอากับพี่
หูบักกล้วยเต้นว่ะ
อืม อืม อืมจะไงจะไง
จะงั้นจะงั้น
จะไง
เดี๋ยว
ติดคอ
เดี๋ยว
นี่ก็เป็นกุ้ง เนาะแล้วก็เป็นคอหมูย่างเป็นกุ้ง แล้วก็เสือร้องไห้ นี่แม่ครัว ปีนี้เป็นไงครับ ร้อน
ร้อนมาก
อากาศ ไม่ค่อยหนาวนะครับ ปีนี้ก็เลย
ไม่หนาวแต่ก็ได้อยู่นะ
อากาศพอเย็นๆอยู่เนาะ ปีนี้มันหนาวช้าไปหน่อยนะครับ ธรรมดาเรามาเขาสอยดาวช่วงต้นเดือน
มันต้องหนาวกว่านี้
ธันวาก็ถือว่าหนาวกว่านี้นะสิบแปดองศา
ต้องใส่เสื้อแขนยาวก็ต้องใส่ขา
อันนี้อยู่ประมาณยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบห้าแค่นั้นแหละ
เออยี่สิบห้าก็พอแล้ว
อากาศมันก็เย็นๆแต่มันมันก็ไม่ได้หนาว
จ้า จ้าจ้าไฟ แอล อี ดี แล้วก็ไฟกิ่งไฟราวไฟอะไรเขาเรียกไฟอะไรไม่รู้เนี่ยกระพริบกระพับกระพริบกระพับ สร้างบรรยากาศในการแคมปิ้งนะครับ วันนี้คนมาแคมปิ้งเยอะอยู่นะ นะมีเต็นท์หลายๆเต็นท์ นะฮะ
เลขก่อน
รอบดึกเด้อรอบดึกเด้อครับช่วงนี้
อุ้ยต้นมะละกอโคบเย็นเวอร์
โอ้
คุณนะ
ยรอบดึกนะครับ
แช่เย็นเด้อค่ะเด้อ
หลังจากที่เราแคมปิ้งนั่งดื่มกันชิลๆตบท้ายด้วยนี่เลยจ้า
ตำบักฮุ
ตำบักหุ่งอีกนี่คือขาดไม่ได้เนาะตำส้มตำเนี่ย
ง ไม่ได้ไม่ได้เป็นเมนูหลัก
ต้องมี อืม
เป็นเมนู signature ของเรา
โอ้ six เป็น seven major ได้ไหม
signature เท่านั้น
ขอเป็นเซเว่นเถอะ
<laughs> ไม่ได้
เซเว่นกำลังดัง
seven nature เหรอ
เออเขาเป็น seven major
อีเลเว่นได้ไหมอ่ะ
<laughs> เป็น
ไหนๆก็ eleven nature
เป็น six minor ได้ไหม
อันไซเมอร์ เออ อันนี้ Happy birthday to you
To you Happy birthday to you ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you เอาเป่าเทียนเลยลูกเป่าเลย
you เป่าเลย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 
เป่าเลยแล้วเป่าเลยจ้า
เป่าเลยเลย อ้าว
หนาวเหน็บหนาวเพียงใด
จ้า
จาก
ฟ้า
ไป
เด็ด
เอา
ปืน
เดี๋ยว สงสัยจะหนาวจัดนะคะ เพราะว่าเพลงไม่สามัคคีกันเลยค่ะ ไม่รู้ใครร้องผิดร้องถูก อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เออ คนนี้เป็นอะไรคะ เสือสาวเหรอคะ
นักเสือดาว
มาเลยค่ะเสือดาว
นางเสือดาวอะ
โอ้โหคนนั้นตรงกลางคืออะไรคะ
ป้าจอยหนูให้
แมว
ป้าจอยหนูให้
นึกว่า
อีผู้
แมวโพงค่ะ
แมวโพง โอ้คนนู้นแบบว่าแบบโห
อันนั้นคือแมวให้ให้ลุงโป๊ให้ลุงโป๊
ให้ลุงโป๊ตแมวโพง
ชิวๆเอาตอนนี้คือบรรยากาศกี่องศาคะ
อันนั้นคือแมวนี่คือหนู
สิบเก้าองศาค่ะ
เก้าองศาเจ้า
โอ้โห
หนาวไหมหนาวเนอะ
ก็โอเค
คืนนี้เราจะมาดูกันนะ
ชิว
หนาวไหมคะ
เรามาดูกันนะคะว่า ระหว่างเต็นท์เรากับ
แปลก
เต็นท์โน้นใครจะนอนก่อนกัน ใครจะสายแข็งก่อนกัน เรามาดูกันนะคะ ว่าใครจะนอนก่อน
ใครจะว่า เดี๋ยวนี้บ้านเอฟใช่ไหม
ว่าใครจะล่วงก่อนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆน่ะ ใครนอนก่อนน่ะ ทำใจนะคะ เพราะว่าคนนี้ โกนแบบเก้าสิบเดซิเบลถึงร้อยเดซิเบลนะคะ
มูรี่
โกน มาก
ข้าวจีอีกแล้ว โอ
ภาษาเข้มรเรียกว่า
ย บายนับ
ใบนับ ป้าจอย กินเปล่าข้าวจี่ จอย
อะไรคะลูก
เฮ็ดอีหยังกัน
นี่เราก็มีไข่ปิ้งด้วยนะจ๊ะ สูตรจากจันทบุรี มีไข่ปิ้งแล้วก็ ย่างปลาหมึก ดึกๆก็หาอะไรแกล้มไปนะจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะน้องแก้มหอม ตอนนี้เราก็ย้ายเต็นท์ใหม่นะครับ เนื่องจาก แดดมันส่อง ย้ายกันมา ขยับเข้ามาที่เป็นร่มไม้ขึ้นนะครับนี่ มีร่มมงร่มไม้ขึ้นเยอะ การย้ายครั้งนี้ก็ฉุกละหุกอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็สนุกเยอะ เพราะว่ามันมีร่มเราก็ได้นั่งทำกิจกรรมกิจกรรม
ท้องฟ้าปลอดโปร่งวันนี้ไม่มีฝน
นะอันนี้คือตรงที่เดิมเรานะครับ ที่เรากางเมื่อวานนะ อันนี้เป็นวันใหม่ละ เราก็จะนอนอีกคืนหนึ่งนะครับเครื่องครัวยังอยู่ วันนี้แมลงวันเยอะนิดหนึ่งนะครับ เรานำอาหารทะเลมาก็เลย นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่เก่าเราที่เมื่อคืนเมื่อวาน ตรงนี้ก็โล่งครับ แดดมันส่องครับ อยู่ไม่ได้ ก็ต้องย้ายไปนู่นนะครับ แต่เครื่องครัวยังอยู่เราก็ ค่อยๆมุฟไปเรื่อยๆนะครับ แม่ครัวก็ยังดูแลอยู่เหมือนเดิมนะครับ เด็กๆก็นั่งกินข้าวกับข้าวเหนียว นี่ครับ เป็นหมูย่าง อร่อยไหมน้องแก้มหอม
อร่อยมากเลย
น้องตาลล่ะคะ
อร่อยมาก
กินข้าวกับหมูย่าง เดี๋ยวเราก็ สักประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเราก็จะออกไป หาอะไรกินข้างนอกไปดู ว่ามีอะไรกินหรือเปล่า แถว ในตัวอำเภอสอยดาวเนาะ สวัสดีครับธาราเทพ ธารา นอนหลับสบายดีไหม อ๋อตื่นสายเลยนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จันทบุรีนะครับ อันนี้ก็ทางเดินไปน้ำตก เขาสอยดาวนะครับ ส่วนขวามือก็เป็นลานกลางเต็นท์สอง ลานกลางเต็นท์หนึ่งอยู่นี่นะครับ ที่เราพักกัน ครับที่นี่คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ บางวันเจ้าหน้าที่บอกว่าแทบจะไม่มีคนมาพักเลย นี่นะครับก็ยังเหลือนักท่องเที่ยวอยู่ พอประมาณเพราะเต็นท์เราก็อยู่นู่น เนี่ยแล้วรีแลกซ์พักผ่อนไปก่อนนะครับ ว่าจะออกไปลงที่ ลงไปที่อำเภอสอยดาว เผื่อมีอะไรน่ากินน่ากิน ลองดูก่อนเนาะ ว่าจะมีอะไรกินบ้างหรือจะไปไม่ไปยังไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนหนักไปหน่อยครับแห้ง นี่ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ เนี่ยลานเก่าเรา ที่เรากางเมื่อวานวันนี้เราย้ายมานี่ครับมีร่มหน่อย ครับ คืนที่สองนะจ๊ะเมนูเราก็เหมือนเดิมอีกครับกินง่ายอยู่ง่าย
เอารองเท้าผมไปไหนแล้ว
วันนี้ก็ อากาศวันนี้รู้สึกจะหนาวขึ้นเยอะกว่าเมื่อวานเนาะ น่าจะอุณหภูมิต่ำลงสองถึงหนึ่งสามประมาณเนี้ยครับ เนี่ยเราก็ย้ายที่กันมา น้องภูก็ ยัง อยู่ในเต็นท์มุ้งนะครับกันแมลงนอนนอนเล่นเกม
อันนี้คือเมนู signature ของเรา
นี่ครับวันนี้เรา
ทริปสอยดาว
มีไฟ แอล อี ดี ครับเสียบ
เป็นเมนู special
นี่ฮะสว่างกว่าเมื่อวานเมื่อวานเราเล่นเทียนนะครับ วันนี้เรามีไฟ แอล อี ดี แล้วที่จริงเรามาแล้วล่ะเรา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 เปลี่ยนบรรยากาศ สองเวอร์ชัน
ของไม่ได้
เมื่อวานเป็นเวอร์ชัน ของเทียนวันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี สวัสดีจ้าคุณวิราตรี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นบรรยากาศยังไงบ้างคะ
วันนี้อุณหภูมิดีกว่าเมื่อวานค่ะ เรารู้สึก
จ้าเมื่อวานอบอ้าวหน่อยเนาะตอนหัวค่ำ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็คือมันอุณหเอ่ออุณหภูมิเย็นขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้นค่ะ
เพราะว่ามันเย็นเราก็ทำกิจกรรมอะไรมันก็
กิจกรรมด้วยแล้วก็ดื่มด่ำในรสชาติของน้ำลำไยนิดนึงก็มีความสุขค่
ธรรมชาติอืมคักเนาะ
รสชาติของชีวา
ะ ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวเขาสอยดาวนะคะถ้ามีเวลารีแลกซ์การงาน
จ้า
เรามาปล่อยความสุขเราที่นี่นะคะ
จ้า จ้านะครับก็ ผู้จัดการเราก็ยังเหมือนเดิมครับ
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
เอาแม่เต็มคาราเบล
ได้เวลาชาวแคมป์เซาะกราวออนทัวร์ต้องลาจากแล้วนะครับ เรามานอนที่นี่สองคืนกับสามวัน ที่เขาสอยดาวจันทบุรีนะครับ เริ่มทยอยเก็บข้าวเก็บของออกไปเรื่อยๆนะครับ สนุกครับที่นี่บรรยากาศดีเพื่อนชาวแคมป์ก็โอเคพอประมาณโน่นอยู่ฝั่งนู้น ได้เวลาเก็บข้าวเก็บของแล้ว เซาะกราวออนทัวร์ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ เราก็เป็นชาวแคมป์มือสมัครเล่นเนาะ ไม่ได้ อุปกรณ์การใช้ในการแคมป์ก็เอาง่ายๆนะครับซื้อตามเพจตาม เฟซบุ๊ก ราคาก็ไม่ได้ แพงอะไรนะฮะ เอาที่เรารับได้เราเป็นชาวแคมป์มือใหม่ ท่านที่เข้ามาดูอยากแคมป์เหมือนเราก็ลองซื้อมา ทำเหมือนเราดูก็ได้ครับสักครั้งหนึ่งก่อน ก่อนที่จะขยับขยายเป็นแบบใหญ่ๆเหมือน เพื่อนบ้านเราเนาะ ส่วนมากเราก็ปีละครั้งสองครั้งเราก็เอาประมาณนี้ครับผม เก็บเต็นท์แล้วนะครับ เก็บเต็นท์แล้ว เราก็จะได้เวลา move กลับกันแล้วนะครับ สองคืนกับสามวันบรรยากาศที่นี่
จะพับให้เสือเลย
ครับเริ่มเก็บเริ่มเคลียร์พื้นที่กันนะครับ วันนี้ก็ต้อง ล่ำลาแล้วเนาะ ซอกกาวก็เจ็บคอนะครับ เนื่องจากอากาศมันเปลี่ยนเมื่อตอนกลางวันอากาศมันร้อนพอกลางคืนมันก็เปลี่ยน เราก็มีการดื่มนิดหน่อยจะทำให้ เป็นไข้เป็นหวัดทันที เมื่อคืนก็ไม่ได้ไม่ได้ดื่มกับเขา ได้กินน้ำมะตูม ต้องกินยาแล้วก็พักผ่อนนะครับวันนี้ก็ต้องขับรถกลับพัทยาอีกก็ อีกหลายร้อยกิโล ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมหรือสุกาวลาไปก่อนสวัสดีครับ